สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จิรายุ ซัดนายกรัฐมนตรี พระบิดานักกู้ ชอบโบ้ยรัฐบาลที่แล้ว ชี้ก่อนปี หกสอง ก็ครม.ตู่ ลั่น ปีหน้าประชาชนเตรียมตัวตายแน่นอน ไม่ใช่แค่เผาจริง แต่เป็นการลอยอังคาร เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย อภิปรายงบปี หกหก ว่า นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เอส ยอมรับว่างบปีนี้เหมือนปีที่แล้ว พูดแค่นี้ก็น้ำตาจะไหล งบของปี หกหก แต่ต้องนำมาใช้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ ไปจนถึงปี หกหก เศรษฐกิจจะกระเตื้องขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนคนป่วยที่เพิ่งฟื้น แต่ไม่ได้จัดทำงบกายภาพบำบัดให้กับเศรษฐกิจของประเทศเลย นายจิรายุกล่าวต่อว่า นายชัยวุฒิยังพูดอีกว่า โครงการเน็ตประชารัฐช่วยประชาชนชายขอบก็ไม่จริง โกหก เพราะตนไปมาแล้วที่แม่สอดจังหวัดตาก เห็นตั้งเป็นเสาเน็ตโดเด ทำอะไรไม่ได้ แต่ผู้ใหญ่บ้านบอกเอาไว้ตากผ้า ส่วนที่บอกว่ากสทช.ไม่สามารถไปติดตั้งเน็ตได้ เพราะมีคนโกง ทุจริตในบริษัท ที โอ ที ที่แปรรูปเป็นบริษัท เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ รัฐมนตรีรู้หรือไม่ ถ้าไม่รู้ก็ไปดูด้วย ในกรุงเทพเดินทางไปไหน ถ้ามองไม่ดี มีสิทธิ์ตายสายสื่อสารพาดคอ พูดไปพูดมา บอกเป็นเรื่องของเอกชน แต่ในงบไม่มีสักอย่าง นายจิรายุยังกล่าวถึงการจัดทำงบปี หกหก เขาเรียกว่าจัดทำแบบกินน้ำไม่เผื่อแล้ง เพราะไม่รู้ปีหน้าจะเป็นอย่างไร อาจจะไม่ได้เป็นนายก ประชาชน เจ็ดสิบ ล้านคนตายก็เรื่องของแก ไม่เกี่ยวกับพวกฉัน เพราะการจัดทำงบไม่ได้บอกอะไรที่มองเห็นอนาคตเลย ทั้ง เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลาง ขนาดเล็ก สตาร์ทอัพตายเรียบ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตรัฐบาลจะทำอย่างไร มีแต่เดินหน้าแจก ทำงบไม่ตอบโจทย์อะไรเลย ทำเหมือนปีก่อนหน้านี้ แล้วฝ่ายค้านจะรับได้อย่างไร ประชาชนเตรียมตัวปีหน้าตายแน่นอน อยากฟังนายกชี้แจงว่าจะหาเงินเข้าประเทศแบบไหน หลายประเทศเขาเริ่มเปิดประเทศแล้ว แต่เรายังรอแจกคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน ตนไม่อยากคิดเลย ถ้าท่านขอต่อเวลาไปอีก สี่ ปี อยู่มา แปด ปีแล้ว ต่อไปก็อีก สิบสอง ปี แล้วพี่น้องประชาชนจะอยู่กันอย่างไร เมื่อตอบอะไรไม่ได้ก็โบยรัฐบาลชุดที่แล้ว นายกทักษิณบ้าง นายกยิ่งลักษณ์บ้าง เวลาที่ท่านไปด่าคนอื่นเขา คนทำไม่จำ แต่คนโดนกระทำ มันจำไม่ลืม ตนถึงบอกว่าท่านด่ารัฐบาลชุดที่แล้ว ก็คือครม.บิ๊กตู่ ก่อนการเลือกตั้งปี หกสอง สวาปามแล้วก็ปากดี การจัดทำงบแบบนี้ฝ่ายค้านปล่อยไปไม่ได้ เพราะทำให้หนี้เพิ่มทุกปี นายกกู้เก่ง โบยเก่ง แจกเก่ง โมโหเก่ง เลิกได้แล้วสี่เก่ง และถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปโชว์พาว เรามีล่าม งบประมาณรายจ่ายที่ขอกับสภา เป็นเงินของประชาชน ช่วยใช้เวลาที่ยังเหลืออภิปรายพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันด้วยว่าจะใช้งบกันอย่างไร ฝ่ายค้านจึงไม่อาจผ่านงบที่ไม่เห็นอนาคตของประเทศได้ นายจิรายุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ